เบื่อ
พาหมาไปฉีดวัคซีน
เบื่อมาก
ครั้งนี้ไม่ไปฉีดวัคซีน
สามสี่รอบอะวันหนึ่งอะทีเนี้ย
โอ๊ยโอ้โห นี่นี่ นี่ไปฉีดวัคซีนนี่นี่เจ็บเพื่อน โอ้นี่ นี่นี่ นี่ ติดอยู่ตอนกลับพอดีจะกลับแล้ว ไอตอนไปทั้งกลับทั้งไปแล้วจ้ะ จะถือดิ มินี่ มินี่
ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีน
เดี๋ยวเราไปตอนไปถึงเลยทุกคน
ไปฉีดวัคซีน
เดี๋ยวไปเที่ยว ไปฉีดวัคซีน
ใช่ใช่ ใช่
นะ ถึงแล้วฉีดไปแล้วกินยา เออ มันอยากเล่นมากกว่า
เนี่ยถ้ามันหลุดเข้าคอนะ
อืม
ให้มันอม
ใช้นี้ฝึกกระโดดเอาเลย
เข้าคอน้องถ้าน้อง ถ้ากัดกระชากก็เข้าคอเลยนะก็เข้า
น้องของคะเดี๋ยวหมอนัดอีกทีอีกสามสัปดาห์นะคะ ครั้งหน้าก็
แล้วนะ ที่เจ็บน้องเสียงหลงเลยเงี้ยง หยอดยากันเห็บหมัดไปด้วยฉีดวัคซีนไปด้วย ได้ของใหม่มาด้วย ค่อยเอาให้ดูอีกทีในบ้าน เหตุการณ์น้องกลัวขี้ไหล แฮ กลัวขี้ไหล กลัวจนขี้ไหลในนี้ เนี่ยนี่กลัวจนขี้ไหลเลย นี่กลัวจนขี้ไหลเลย นี่กลัวจนขี้ไหลเลย กดขี้ให้มันสู่สุขภาพตรงนู้น อยากได้เนี่ย
เอ๊ะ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 
แองวีใช้หมา หนุนหนุนไปเล่นนู่นแล้วโอ้ ไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรอะไร
เอาเรียกมาเรียก
เขาบอกว่ามันใช้ ตามใจตัวเองสามารถใช้อะไรก็ได้ มีอ่า อยากได้เหรอ อยากดูอะครับ เขาบอกว่า
อย่านะอย่านะ อย่านะ อืมมากัดทำไมมันเจ็บเลย
เขาบอกว่าสามารถ
เอ้ย
ใช้เป็นหวี แปรงสลิกเกอร์คืออะไรอ่ะ แม่สลิกเกอร์คืออะไร
อืมอืมอืม
กรรไกรตัด
ไม่ไม่ไม่นอนไม่นอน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 หงายนอนหงายนอนหงาย
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่
นอนหงายเฉยนอนหงายเฉย นอนหงายเฉยนอนเฉย
นี่จะเป็นแปรงเอาไว้ใช้ตอนอาบน้ำน่าจะใช่
นอน
เดี๋ยวตอนอาบน้ำแล้วค่อยใช้
อืม
โอ๊ย นี่นี่
อืม
กูไม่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 
อาบน้ำดีกว่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ข้าวปั้นไป ล้างมือกินได้แล้ว
อาบน้ำปะ
นี่เร็ว นี่ นี่ นี่นี่เร็วขอมา
ข้าวปั้น
เฮ้ยนี่นี่ สายไฟกัดไม่ได้นะ
ไปล้างมือกินข้าวได้แล้วไป
นี่ จะได้ลงไหม
ข้าวปั้นเดี๋ยวมันตก
จะได้ลงไหม
ไม่ได้ โอ้โหกินไปเลย
อะไร